ฟิลเลอร์สารเติมเต็มของเลวเล็กๆที่เปลี่ยนโคงหน้าทั้งหมดทางลัดยอดทิตแต่จริงๆแล้วมันได้ผลแค่ไหนและเสี่ยงแค่ไหนทําไมใครๆก็ฉีดแล้วทําไมหลายๆคนถึงกลัวคุณกําลังเข้าใจฟิลเลอร์ในแบบที่ถูกต้องอยู่หรือเปล่าวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกรีเสิร์ชกันว่าฟิลเลอร์คืออะไรกันแน่นี่คือ beauty research เราเชื่อว่าความรู้คือ beauty อเทมที่ขาดไม่ได้ ฟิลเลอร์ถ้าพูดได้เข้าใจง่ายๆมันคือของเหลวที่แพทย์ใช้ฉีดเข้าไปใต้ผิวเอาไว้เติมเต็มจุดที่ยุบร่องที่ลึกหรือทําให้หน้าดูละมุนขึ้นนึกภาพเหมือนหมอนที่ฟีบพอเราใส่ใย,ยกลับเข้าไปมันดูเด้งฟูขึ้นใช่ไหมฟิลเลอร์ก็คล้ายๆกันโดยเฉพาะสารที่นิยมที่สุดตอนนี้เนะี่ยก็คือ Hyaluronic a c i d หรือว่า HA ซึ่งเป็นสารธรรมชาติที่ผิวของเรามีอยู่แล้วนะแต่พออายุเพิ่มขึ้นเนี่ยปริมาณ HA ในหน้าเราก็ลดลงหน้าเลยดูแห้งๆแ,แฟบๆไม่สดใสเท่าแต่ก่อนพอฉ mm ีด hmm. ฟิลเลอร์กลัับเเเข้้้าไไปมมมนนนก็หือดติ เติมชีวิตให้หน้าอีกรอบผิวดูแน่นขึ้นใต้ตา,ตามไม่ล้าลองแก้มไม่ลึกแล้วโครงหน้าโดยรวมก็จะดูซอฟต์ละมนขึ้นทันทีที่สําคัญคือสลายไปได้เองตามเวลาไอเดียของฟิลเลอร์มีมาตั้งแต่ปี1893แพทย์ชาวเยอรมันชื่อดรฟรานซ์นิวเบิร์กทดลองใช้ไขมันของผู้ป่วยเองฉีดเข้าไปหน้าเพื่อเติมเต็มร่องที่เกิดจากการผ่าตัดหรือแบาดแผลถือเป็นการใช้สารเติมเต็มจากร่างกายตัวเองครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ย้อนกลับไปตอนนั้นมันไม่ได้ทําเพื่อความสวยงามแต่เพื่อรักษาคนไขจ้จริงๆจากไขมันของตัวผู้ป่วยเองสู่การทดลองอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการใช้ขี้พึ่งพาราฟินที่ไว้ใช้ทําเทียนไขที่ยังไม่เวิร์กเท่าไหร่ต่อมาก็เริ่มมีการใช้คอลลาเจนจากวัวแต่ก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องการแพ้จนกระทั่งเทคโนโลยีการแพทย์ก็พัฒนาขึ้นจนได้สิ่งที่เรารู้จักกันในชื่อ Hyaluronic a c i d Filler หรือว่า f i l l e r h y a l u r o n ร c ที่ใช้กันแพร่หลายในปัจจุบันโดยด็อกเอร์เบงออเกรุปและทีมจากประเทศสว จนสุดท้ายปี2003ก็มีการเปิดตัวแบรนด์จากสวีเดนเป็นฟิลเลอร์ที่ใช้ HA ได้รับการรับรองจาก FDA สหรัฐนั่นคือจุดที่ฟิลเลอร์เพื่อความงามเริ่มปรุงจริงจังโดยเฉพาะในฝั่งยุโรปและอเมริกาฟิลเลอร์กลายเป็นเทรนเร็วมากเพราะตอบโจทย์อยากดูดีแต่ไม่อยากผ่าและเพื่อให้ข้อมูลในวันนี้ครบถ้วนที่สุดเราเลยชวนคุณหมอที่มีประสบการณ์ด้านฟิลเลอร์นายแพทย์สมยศจงไพรัสจาก a ซ i c ลินิกมาร่วมแชร์ความรู้แบบเจาะลึกทั้งในมุมของเทคนิคที่ใช้จริงและประสบการณ์จากเคสที่น่าสนใจค่ะ สำหรับฟิลเลอร์ประเภทไฮยาลูโรนิกแอซิดนะครับมีการเข้ามาในประเทศไทยผ่านตัวแทนจำหน่ายอย่างถูกต้องตามกฎหมายประมาณป e 2005ี2005-2006นะครับมีจุดหนึ่งซึ่งคนจะเข้าใจผิดเยอะคิดว่าแบรนด์ที่ใหญ่ที่สุดต,ตอนนี้เนี่ยมาจากอเมริกา ซึ่งในความจริงเนี่ยฟิลเลอร์เนี่ยผลิตมากที่สุดเนี่ยมาจากทางฝั่งยุโรปโดยที่แหล่งผลิตที่มากที่สุดในปัจจุบันมาจาก2ประเทศนะครับคือสวีเดนกับฝรั่งเศสนะครับสประเทศเนี่ยรวมกันแล้วมียอดจาหน่ายมากที่สุดในโลกสาหรับฟิลเลอร์นะครับเราฉีดได้ทุกอายุเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ที่บรรลุนิติภาวะนะครับคนไข้เจ็ดสิบหรือแปดสิบก็ยังมีมาฉีดกันอยู่ปัจจุบันเราฉีดได้ทั่วทั้งใบหน้าเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นเราไล่มาเลยหน้าผากขมับใต้ตาหน้าแก้มหน้าหูร่องแก้มรองปา ริมฝีปากคางหรือว่าตรงจอลายหรือว่าแนวนกระดูกขากรรไกรถก็ฉีดได้หมดเลยครับโดยรวมโปรแกรมฟิลเลอร์ในด้านความงามสามารถช่วยได้3อย่างใหญ่ๆเลยค่ะ 1. เติมเติมส่วนที่ยุบตัวไปตามไวยเช่นใต้ตาลึกร่องแก้มหรือขมับที่ต่อ2ยกกระชับปรับรูปหน้าให้สมส่วนขึ้นเช่นคางหน้าผากจมูกขากรรไกร 3. ปรับสภาพผิวให้ดูชุ่มชื้นอิม่มฟูไม่แห้หงเหี่ยวแต่ละจุดมีวิธีฉีดและเทคนิคที่แตกต่างกันไปหมอจะเลือกให้เหมาะกับใบหน้าและโครงสร้างของแต่ละคน เทรนการฉีดในปัจจุบันนะครับเราต้องการให้ออกมาดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูสมดุลกันนะครับเราต้องการมีเฟสเชียลฮาโมนี้นะครับไม่ได้ฉีดเป็นแต่ละจุดให้เด่นมาเป็นจุดๆทาไมเราต้องฉีดทั้งหน้าให้สมดุลกันเนื่องจากว่าเวลาแก่เนี่ยมันแก่ลงไปทุกจุดบนใบหน้าเลยนะครับแล้วก็ลักษณะการฉีดนะครับการฉีดเพื่อเติมเต็ม,ตมร่วมกับการฉีดเพื่อย,ยกใบหน้าขึ้นเนี่ยเราเรียกรวมๆกันว่า การฉีดเพื่อปรับรูปหน้าหรือปรับโครงหน้าด้วยฟิลเลอร์นะครับโดยการใช้เทคนิคซึ่งได้รับการพัฒนาโดยแพทย์ชาวไทยเรียกว่าบัตเตอร์ฟลิฟเทคนิคซึ่งได้รับการตีพิมพ์ในเท็กซ์บุ๊กห,หรือว่าตำราทางการแพทย์จากประเทศสวิสเซอร์แลนด์ครับเทคนิคบัตเตอร์ฟลิฟเราใช้หลักการของการแต่งหน้านะครับเป็นการเล่นกับแสงและเงานะครับหลักการของบัตเตอร์ไฟลลิฟก็คือการฉีดฟิลเลอร์ลงไปบนกระดูกเพื่อปรับโครงกระดูกใบหน้าซึ่งจะทําให้ใบหน้าเนี่ยถูกยกระชับขึ้นสําหรับฟิลเลอร์ที่เราใช้ในเทคนิคเเนีี้้รราจะใชอ์สดน ซึ่งมีคุณสมบัติคือเกาะกระดูกได้ดีนอกจากนี้ยังไม่กระจายไปเนื้อเยอรบอบๆทําให้เมื่อเราฉีดแล้วเนี่ยจะอยู่ขึ้นทรงสวยแล้วก็ทนและอยู่ได้นานนอกจากนี้ตัวยายังดูดน้ําน้อยทําให้หลังการฉีดไม่เกิดการบวมสำหรับคนที่ต้องการฉีดฟิลเลอร์เพื่อปรับให้หน้าดูละมุนเนี่ยเรายังสามารถใช้เทคนิควัตเตอร์ฟอย่างได้ผลดีโดยหมอจะทาการปรับเปลี่ยนหรือว่าเลือกตัวยายให้เหมาะสมกับใบหน้าของแต่ละคน ซึ่งเรายังคงใช้ฟิลเลอร์สวีเดนอยู่เนื่องจากว่ามีให้เลือกอยู่หลายเนื้อยาซึ่งก็จะเหมาะสําหรับแต่ละบุคคลจริงๆแล้วโปรแกรมฟิลเลอร์สามารถทําได้หลายจุดนะคะแต่ไม่ใช่ว่าจะฉีดได้ทุกที่เพราะในทางการแพทย์เขามีการวิจัยและมาตรฐานที่รองรับอยู่ สำหรับปัญหาเรื่องใต้ตานะครับก็เวลาเรามีร่องใต้ตาเนี่ยจะทําให้ใบหน้าดูอิดโรยดูไม่มสดใสนะครับคนไข้เหล่านี้หลังจากได้รับการรักษาด้วยฟิลเลอร์ใต้ตาแล้วเต็มขึ้นก็จะทาให้ใบหน้าดูสดชื่นสดใสย,ยิ่งขึ้นปัจจุบันนี้เรามีคนไข้ที่มาฉีดเติมใหม่กับเคสที่มาแก้เนี่ยพอๆกันเลยนะครับคนที่ต้องมาแก้ก็หมายความว่าคนไข้เคยฉีดมาแล้วเป็นก้อนอยู่ใต้ตาเวลายิ้มแล้วเป็นก้อนขึ้นมาหรือว่าดูล้น กลุ่มเนี่ยเราจะต้องสลายพิลเลอร์เก่าออกไปก่อนหลังจากนั้นจึงฉีดฟิลเลอร์เติมเต็มเข้าไปใหม่โดยเนื้อยาที่เหมาะสมสาหรับการฉีดใต้ตาเนี่ยจะเป็นยาเนื้อละเอียดนะครับมีการกระจายตัวที่ดีทําให้ไม่เกิดตดีกรน,นอกจากนี้ยังต้องมีคุณสมบัติไฮโดรบาลซ์คือช่วยดูดน้ำไม่ดีทําให้ใต้ตาเนี่ยดูชุ่มชื้นสดใสามากยิ่งขึ้นย้ำอีกนิดน,นึงนะครับเรื่องยาเนื้อละเอียดกับยาเนื้อนิ่มไม่ใช่สิ่งเดียวกันไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวหมอจะไปย้ำให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครงนรงไหน แต่บางจุดก็ยังอยู่ระหว่างการศึกษาหรือเสี่ยงกว่าเช่นปลายจมูกต้องระวังการอุดตันหน้าผากชิดลึกชิดเส้นเลือดเพราะงั้นบางจุดถึงแม้หมอจะทําได้แต่ต้องประเมินรายเคสและใช้เทคนิคของหมอเรื่องถึงประสบการณ์ของแพทย์ก็มีส่วนสําคัญ ทุกจุดเนี่ยเ <IS> <va> สี <anes road> <acja> ่ยงหมดเพียงแต่ว่าจะเสี่ยงมากหรือเสี่ยงน้อยเท่านั้นเองถ้าเป็นตำแหน่งหน้าผากเนี่ยถือว่าเสี่ยงมากจุดนี้อันตรายเนื่องจากว่าเรามีเส้นเลือดที่สำคัญอยู่มากคุณหมอหลายๆคนเนี่ยก็เลือกที่จะไม่ฉีดตำแหน่งนี้นะครับสำหรับตำแหน่งหน้าผากนะครับแพทย์ผู้ทำการฉีดจะต้องรู้กายวิภา์เป็นอย่างดีว่าเส้นเลือดอยู่ตรงไหนเส้นประสาทอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ทำการฉีดด้วยความระมัดระวังนะครับนอกจากปัญหาเรื่องความปลอดภัยยังมีปัญหาเรื่องความไม่สวยงามด้วยบางคนฉีดมาแล้วเป็นหัวม้หมสี ก็คือลักษณะที่มันดูบวมๆนะคะกดแล้วก็นิ่มๆไม่แข็งเป็นธรรมชาตินอกจากนี้ถ้าเราจะฉีดตำแหน่งหน้ผาผากให้ออกมาดูสวยเป็นธรรมชาติเนี่ยเราจะต้องใช้ยาเนื้อเฉพาะวางลึกบนกระดูกให้เนียนจะได้หน้ผาผากที่นูนสวยและให้สัมผัสเป็นธรรมชาติลับแล้วไม่บวมเป็นถุงน้ํานอกจากนี้จะยังอยู่ได้นานเนื่องจากระวังยาวไว้ลึกและตำแหน่งเนี่ยไม่มีการขยับบ่อยนะครับ ก่อนที่ใครจะตัดสินใจฉีดเราขอบอกเลยว่าโปรแกรมฉีดฟิลเลอร์ไม่ใช่แค่หาการเสริมเพิ่มงามแต่มันคืองานฝีมือและงานแพทย์แบบเต็มคันหมอแต่ละคนมีฝีมือเทคนิคความละเอียดและรสนิยมที่ไม่เท่ากันถ้าเรามีงบจำกัดเกินไปหรือเลือกผิดหมายถึงผลลัพธ์ที่ไม่โอเคและบางทีกลับไปแก้ยากมากคุณหมอของเราเป็นแพทย์ที่สอนโปรแกรมฉีดฟิลเลอร์โดยตรงเพราะฉะนั้นสามารถทําได้ทุกจุดปัจจุบันลูกค้าเข้ามาทําในจุดที่เสียเส่ยงๆหรือว่ายากๆเนี่ยที่เราเยอะขึ้นส่วนหนึ่งก็คือเขาได้ ทงการศึกษามานะครับแล้วก็เขาก็มีความมั่นใจนะครับที่จะเข้ามาทำปัญหาที่พบได้บ่อยนะครับอย่างเช่นเป็นก้อนเขียวช้ำเนี่ยพวกเนี้ยเป็นปัญหาที่พบบ่อยแต่ว่ารักษาไม่ยากอันต่อมาเนี่ยก็คือการที่คนไข้ฉีดเยอะจนเกินไปใบหน้าเสียทรงนะคบพวกเนี้ยปัจจุบันเจอเยอะขึ้นเราเรียกว่า overfill syndrome กลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่มีความรุนแรงอย่างเช่นติดเชื้อเนื้อตายหรือว่าตาบอดกลุ่มเนี้ยหมอไม่อยากให้เกิดกับใครเลยนะครับก็ขอให้ทุกคนศึกษาให้ดีก่อนของการรักษาด้วย ถ้าพูดถึงฟิลเลอร์ในปัจจุบันบอกเลยว่าตลาดใหญ่กว่าที่คิดมากไม่ได้มีแค่หนึ่งงสองแบรนด์เพราะทุกวันนี้ฟิลเลอร์ถูกพัฒนาให้แม่นยำเฉพาะจุดมากขึ้นทั้งเรื่องเนื้อสัมผัสความคงตัวและความปลอดภัยตอนนี้มีฟิลเลอร์ที่ได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาในแต่ละประเทศโดยมีแหล่งผลิตหลักมาจากไม่กี่ประเทศเช่นสวีเดนสหรัฐอเมริกาสวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศสเยอรมน,นีเกาหลีใต้จีนซึ่งบางประเทศก็มีหลายบริษัทในประเทศเดียวกันสำหรับ เรื่องเนี้ยไม่ใช่นะครับอันนี้ผิดนะครับการดูเนื้อยาว่าเป็นเนื้อนิ่มเนื้อกลางเนื้อแข็งเนี่ยเราดูแค่ลักษณะภายนอกเท่านั้นแต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยเราต้องดูที่ถึงโมเลกุลเนื้อยาด้วยซึ่งโมเลกุลเนื้อยาเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันตั้งแต่วัตถุดิบขั้นต้นเทคโนโลยีที่เราใช้ความบริสุทธิ์ของฟิลเลอร์นะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงยิ่งเนื้อยานี่มีโมเลกุลที่เหมือนกับธรรมชาติมากเท่าไหร่เนี่ยฟิลเลอร์ก็จะย ก็จะดียิ่งขึ้นด้วยนะครับตอบคำถามที่เหมาค้างไว้เมื่อสักครู่นะคะว่ายาเนื้อละเอียดไม่เหมือนกับยาเนื้อนิ่มสําหรับยาเนื้อละเอียดเนี่ยเราดูที่โครงสร้างโมเลกุลของเนื้อยานะครับคนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าตําแหน่งที่เนื้อนิ่มเราก็ต้องใช้ยาเนื้อนิ่มฉีดตําแหน่งที่แข็งก็ต้องใช้ยาเนื้อแข็งฉีดแต่ว่าอันนี้เป็นความเข้าใจที่ถูกต้องเพียงเสี้ยวเดียวเท่านั้นไม่ถึงครึ่งด้วยนะครับหรือยกตัวอย่างตำแหน่งหน้าผากของเราเนี่ยนะครับตำแหน่งนี้เป็นกระดูกใช่ไหมครับเราก็รู้สึกว่าต้องใช้ยาเนืื้ออแแแข็งงงฉีดดตต่่่จรรริิิๆคผนนนาาาหเเเยม แต่เป็นยาเนื้อน,นิ่มซึ่งมีคุณสมบัติเกาะกระดูกได้ดีแล้วก็ไม่กระจายไปอยูงง่ยรอบๆทําให้ผลลัพธ์ออกมาเนี่ยเราจะได้สัมผัสที่แข็งเหมือนกระดูกเลยแล้วก็อยู่ได้นานด้วยราคาโปรแกรมฟิลเลอร์มีตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่นต่อหนึ่งซีซีโดยช่วงราคาคร่าวๆจะอยู่ที่หกพันถึงสองหมื่นห้าพันบาทขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่นแรนดที่ใช้จุดที่ฉีดเทคนิคของหมอและที่สําคัญชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือของคลินิก สามอย่างที่เราต้องดูก่อนเราจะเลือกการทําการรักษา1ก็คือสถานพยาบาลก็เลือกที่มีมาตรฐานนะครับมีความสะอาดนะครับ 2. ตัวยาเราอยากให้ใช้ตัวยาที่ดีนะครับไม่อยากให้เลือกที่ราคาข้อสังเกตก็คือยาที่ดีมีคุณภาพได้มาตรฐานเนี่ยจะราคาไม่ถูกแล้วเราไปถามคลินิกได้เลยไหมว่าเอ๊ะที่นี่ใช้ยาจริงหรือเปล่าใช้ยาแท้ไหมก็จะไม่มีใครบอกหรอกว่าเราใช้ยาปลอมดังนั้นเนี่ยวิธีการก็คือ1เราขอแกะกล่องต่อหน้าเลย อ่ะสองก็คือเราขอสแกนที่กล่องนะว่ายาตัวเนี้ยเป็นของแท้นําเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วข้อสามคือเมื่อทําทการรักษาเสร็จแล้วว่าเราขอกล่องกลับบ้านได้หรือเปล่าในคลินิกที่เขาใช้ยาทานเนี่ยมีความจริงใจเนี่ยเขาให้เราอยู่แล้วละเราอยากให้ขอด้วยเนาะเพราะว่ามันจะลดปัญหาเรื่องของยาสอดไส้เข้าไปยาสอดไส้ก็คือกล่องใช่นะแต่ยาข้างในอ่ะเป็นของปลอมมักจะมีคําถามนะครับว่าเอ้ยใช้ปิลวยี่ห้ออะไรราคาเท่าไหร่หมอว่าเนี่ยเป็นคำถามที่ผิดอันนี้เป็นการโฟก,กัสผิดจุดนะครับหนึ่งนอกจาก เราจะต้องรู้ว่ายี่ห้ออะไรดีแล้วเนี่ยเราต้องรู้ว่าเนื้อยาอันไหนอย่างฟิลเลอร์สวีเดนยี่ห้อเดียวเลยนะมีทั้งหมด8ดเนื้อยาเราก็จะได้เลือกได้เลยว่าตำแหน่งไหนควรจะต้องฉีดตัวไหนนะครับแล้วคุณหมอที่ทําการเลือกเนี่ยก็จะต้องมีประสบการณ์ด้วยนะครับว่าในตำแหน่งต่างๆเนี่ยเราควรใช้ฟิลเลอร์ตัวไหนหรือว่าคนไข้แต่ละคนเนี่ยซึ่งผิวไม่เหมือนกันเนี่ยเราก็ต้องใช้ตัวยาที่แตกต่างกาัน เราจะมาบอกว่า้ใช้ฟิลเลอร์ตัวเดียวฉีดทั้งหน้าอย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้นะครับอันนี้ผิดนะครับอย่าตัดสินใจเรื่องจากราคาที่ถูกที่สุดนะครับเพราะคุณกําลังสี่ยงที่จะเป็นเหยือดของหมอกระเป๋ายาหิ่้อยาปลอมนะครับนอกจากการรักษาจะไม่ได้ผลคุณอาจจะเสียโฉมด้วยดังนั้นเนี่ยก็จะเข้าทานองว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายอย่ากสุดท้ายคือแพทย์นะครับให้ดูที่เทคนิคการฉีดผลงานของแพทย์คนนั้นนะครับแต่ภาพรีวิวต่างๆเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยการมีวิจารณญาณน,นะครับจะเชื่อทั้งหมดไม่ได้ครับ หมอเชื่อว่าทุกคนรู้จักเจ๊ไฝยใช่ไหมครับทำไมไข่เจียวปูเจ๊ไฝ่ถึงขายได้ในราคาที่สูงแน่นอนว่าหนึ่งวัตถุดิบต,ต้องดีละแต่ว่าไขมือหรือรสมือของเจ๊ไฝ่เนี่ยซึ่งแบบทําได้อร่อยมากเนี่ยคือสิ่งที่คนอื่นทำได้ไม่เหมือนหรอก อย่างสมมติเอาวัตถุด,ดิบแบบเดียกกานมาให้หมอคนทําไม่มีใครยอมซื้อในราคานี้แล้วก็อาจจะเสียขอได้นะหมออาจจะทําไม่หมดเลยก็ได้ดังนั้นสิ่งที่คนให้ค่ามากที่สุดก็คือรถมือของเสืฝ่ายซึ่งเป็นของจริงใช่ไหมครับเหมือนกันเลยการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยเทคนิคการฉีดเป็นสิ่งที่สําคัญไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าฟิลเลอร์ที่เราใช้ดังนั้นเนี่ยการที่หมอจะต้องสั่งสมประสบการณ์ฝีมือในการฉีดแล้วก็เรียนรู้อยู่ตลอดเวลามีการอัปเดตความรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่สําคัญนะครับเพื่อให้ผลลัพธ์งานเนี่ เกิดผลลัพธ์ที่ปลอดภัยแล้วก็ได้ผลที่สวยงามเป็นธรรมชาติต่อคนไข้นอกจากนี้เรายังใช้ยาที่น้อยได้แต่ได้ผลลัพธ์ที่ดีอันนี้แหละคือประโยชน์ของการฉีดฟิลเลอร์กับคุณหมอที่มีฝีมือและมีประสบการณ์สาหรับข้อห้ามในการฉีดฟิลเลอร์นะครับหคือแพ้ตัวยาการตั้งครรภ์การให้นมบุตรหรือว่าตำแหน่งที่เราจะฉีดมีการติดเชื้ออยู่นะครับพวกนี้เป็นข้อห้ามของการฉีด แมโปรแกรมฟิลเลอร์จะเป็นหัตถการที่ดูเล็กน้อยสําหรับใครหลายคนแต่จริงๆมันคืองานฝีมือทางการแพทย์ที่ต้องการทั้งความแม่นยําความเข้าใจในกายวิภาคและประสบการณ์สูงมากถ้าคิดจะฉีดเราอยากให้ระวัง2เรื่องสําคัญก่อนเลย 1. ทําโดยคลินิกหรือสถาบันที่ได้รับการรับรอง คลินิกต้องมีใบอนุญาตประกอบกิจการจากกระทรวงสาธารณสุขและถ้าให้ชัวร์ควรม,มีใบรับรองชัดเจนสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ใช้ด้วย 2. หมอที่มีประสบการณ์หมอที่ฉีดควร็นแพทย์ที่มีประสบการณ์ได้รับการสอนและเทรนมาจากสถาบันที่มีมาตรฐานเพราะความสวยจากโปรแกรมฉีดฟิลเลอร์ถ้าทำพลาดขึ้นมาไม่ใช่แค่ไม่สวยแต่มันอาจอันตรายถึงตาบอดได้สำหรับการฉีดฟิลเลอร์นะครับในครั้งเดียวกันเนี่ยหมอแนะนำให้ใช้ฟิลเลอร์แบรนด์เดียวกันทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ผลลัพธ์ที่ดูดีด้วยนอกจากนี้หากเกิดปัญหาขึ้นมาเราก็จะแก้ไขได้ง่ายกว่าที่เราจะฉีดหลายตัวแล้วเราไม่รู้ว่าปัญหาเกิดจากฟิลเลอร์แบรนด์ไหนนะครับสุดท้ายนี้ถ้าใครเริ่มสนใจโปรแกรมฟิลเลอร์อยากลองดูบ้างสิ่งที่ควรเช็คก่อนตัดสินใจมีไม่เยอะแต่สําคัญมากสุดท้ายฟิลเลอร์ต้องเป็นแบรนด์ที่ได้รับการรับรองเช็คกล่องเช็คล็อตเ,เ,เช็คเลขอย่าเห็นแก่ของถูกนะคะเพราะหน้าของเราสําคัญที่สุดแล้ว